บุญธรรม ซอยแม่แน่บุญธรรม
ตาย ตายตายมึงตายเฮ้อหมู่จูผู้โรงบาดในบ้านเมืองเขาเจ้าตายหงายเท่านี้ตายหมู่ ศาสนามันเกิดเป็นบักหอยแน่แม่ คักบอบาดนี้ และแล้วหมูห้าก็ตายไปอีกหนึ่งศพ เป็นจังไดคือว่าบุญดีคักดีแน่แท้ โอ้ สู่ยาขายยาข่อยก็บ่ได้ คือตายไว้แท้ เป็นจังไดอีเถา คือมีหน่อยแต่ยานี่จังบ่มีจักสิบคนก็สิเบียมันตายเบิด ข่อยคือสั่งให้จังขาดแท้ บัดเนี้ยยาก็ตายแล้ว ข่อยสิฟ้อนอ้อมเฮียนพุ่นแหละไง ผัวก็ไปหน้าบ่ทันมาข่อยสิทำลายหลักฐานก่อน จังสิมาขีดคิ้วแต่งหน้าทาผัว บาน นี้ ใน ตอนนี้ เสือกะหันฟานกะกา มาเล่นไว้ไผ่กะเก่งบ่ฟังปี บ่ฟังเพลงเว้าเข้าหูถูกเข้าทำทำกรรมไว้ต้องรับผล อินนา ละแพงเสียนางแสนดีใจดอกเลื่อนล้นจะดอกท่าอาการโปรยยิ้มหวานยังสุขใจบอกว่าละไว้มาโนเปื่มนะละลืมอนันตกรรมสร้างที่วางยาดอกขายาของสินทานภาวนาป่านดึงขาดอกเต้าน้อยใจคอยบ่นับถือ นะ ละเมื่อนี้มัวมืดฟ้าบรรยากาศบ่สดใส ผัวออกไปทำงานข้าญาตายอยู่ในบ้านนะเทพบันดาลให้มัวกลมมรสุมลมบักใหญ่ ปัดสาขาดอกโมไม คันใบ หลวงว่าลุนปิว อินนาละเพียงเสียนางขีดคิ้วแยงแต่เวนวีผมดอกทานเออ เออ อินนา ละลมพัดห่มมาเฮงหยาดพิรุณกระพมพื้นฝนกระตกลงทื่นอัศนีตีฟาดลมพัดมาแต่ละครั้งเพลงเสียนานกะวันไหว นะละลมกะพัดต้นไม้ต้นใหญ่หัวเฮือนนะดินสะเทือนเฮือนสุดสนั่นโค้งหลังคาบ้านมัจจุราชคำรำกองปานแก้วหู สิมัง มู ละเม ท้องยนเอ้ย เพียงสีนกหาคุณพ่อแม่ปกจิตเก่าบ่ทานเว้า ระลึก เมียมาลิวันเอ้ยด้วยผล บาปหยาบซา มันมาจวจวนโตต้นไม้หักลงมา กระทับหลังคาบ้าน เล่นบ่ทานสาแล้วปานจรฟอน ถึกกระตำ พ่อจมเอ้ยเป็นด้วยผล ของกรรม จนเตียงเคียงกะบ่ได้ เลือดไหล หงเพน กระดาน แขนขาน้องว่านั้น จัวหรือคือสัญญาเตียง เดโน เพียงสีเบ่งบิดคิง โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันคือเป็นจังสี่เนาะบาดเด้อเนาะ ยาตายปุ๊บจังไดทั้งลมทั้งฝนมืดฟ้ามัวดินมา ต้นไม้ทับเฮียน เฮียนทับข่อย อยู่ตั้งขั้วก็สิว่าตายในแม่มันชั่วหลายสิว่านั่นเนาะ โอ้ มันก็สิเป็นจังสี่เนาะบาดเนี่ยเนาะ ว่ามันสิได้ใส่เงินธกสยาบัดเป็นผัวสิได้ใส่เงินอสมเมียบ่เนาะบัด บ้านเมียงเอ้ยผู้ใดอยู่ทางใดก็ได้ ซอยข่อยแน่ ช่วยแพงสีเพชรสิงห์ด่วน ผู้ใหญ่อยู่นี่บ่ล่ะผู้ใหญ่กระเจียมฉากหนองเบือนะ โอ้ยผู้ซอยมื้อละละอบตอบแต่กะจิบ่มีอยู่ที่เมืองกันเด้อจะถิ่มจะปากันเด้อ โอ้ยนี่บอกเปิ้นว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว มาสิเว้นน้ำตั้นสกลั่นน้ำไหลไว้แต่นอบัดนี้พ่อใหญ่จู่มือ พ่อแม่เอ้ยเพียงสีเบ่งเบียดเคียงเคลื่อนกายบ่มี ได้ ไม่ยังน้อ แทงสายปวดเดนอ คอยดิ้น ดัน พ่อจมเอ้ยเสียนเสียทุกข์ทรมานปานฟันดวงนอดาบเงาพาเข้าใส่ กาย ยานแต่โท ไก่กับบ่กัดหมากับบ่เฮาคองกับบ่ตี มันคือจิตล่ำเอียงแล้วเนาะ เมื่อเท่านั้นตีได้ตีดีตีจนตายเจ็บจะมัด มันผู้ขาละเฉยเต้ยเว้ยอยู่ โอ้ยพาเนอร์บ่เป็นสนุบาพ่อที่ห้องอยู่เบิดขึ้นจนสายขาดเลย เหลือใจเด้ พ่อแม่เอ้ยเพียงเสียนางย่านแต่ทน บ่ได้เลือดไหลหลัง อนิจจังเดโน ละเฮือนสันหากเพพังได้รับกรรมที่ทำไว้ เพียงสีนาง มีแต่ นั่งอยู่ใกล้ยังเห็นคัก บ่อายซ้ำดอกเออ มันหลายพอโลกงวกไปใช้ก็ได้ สิอายผู้ต้องขวากันยังผู้ตั้งใจ เอาไปเอามาขอกันเลยบ่อายจ้าจ้า จ้างดอก ค่อยให้ค่อยกันรับตาว่าดอกหันก็ไป เมืองกันเด้อเพชรสิงเอ้ยอยู่ใส่ละอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ มือมีเงินหน่อยมาแลกน้ำข่อยนี่เด้อ มือเมืองกันย่ำนี่สิเมืองกันย่ำใด ผัวเจียนใจเมียเมียเสียนใจผัวบัดทรัพย์สินสูญสิ้น บ่ได้แห่น้ำเพิ่นละเนาะบ่ายสามนี่เนาะ พ่อแม่เอ้ยเอิ้นหาไผ บ่มาซอยอาจสู่ชนลังย่อยนอนสะอื้นว่าผู้เดียว กำเวียนน้ำจองเกี่ยวนางสำนึกตรึกตรองน้ำตาน้องรำเพิงระลึกถึง พระคุณไทย บุญหามหายทั้งหมองเศร้า เจ็บกายา นาสมเพชหัวต้นเหตุยามสิหมดมอดมวยสวยแยกก่อนสิตาย อายบนธรรม คงบ่หู ว่าต้น ไม้ ต้นตูมใหญ่ สังหารเมีย อีกบ่นาน คงตายเสียมาจุกกรรมน้ำจี คงบ่มี ทางแก่ตายจริงๆตายแล้ว เนื้อ ละเมียบาลีวังเอ้ย ทน บ่ได้ โน เท เทกรรมให้ไล่ตาม ปวดเดโน น้ำหนังเนื้อเจ็บระบมตลอดทั่ว พ่อจมเอ้ย พ่อติ่งได้กะเตียวว่าอะไร ผัวยิ่งหล่นสิขอ อื่นสั่งตาย ละดินจางได้กะดินออกบ่ได้คงตายแน่บ่มีเหลือฝากเสียงไปลอย ลอย เพิ่นสิสาข้างหมูหา ตายเทิงยาเทิงลูกไผ่ทอดกฐินมือนี้เพิ่นสิโศกัน โอ้ยสิสาใจคักเนาะผู้ช่างคอยก็ได้ ผู้รู้ตนศาสตร์ก็สิสมเพชเวทนา โอ้ยพ่อตาโยกเอ้ย มันเอาไปเผาเมมบ้านเฮาก็สิเผาได้เทื่อละศพตัวเนาะบ่แม่นเผาหมาเผาแมว โอ้ย เพิ่นก็สิเฮ็ดของฟ้อน เอาลูกไผ่เผาตั้งไตหญ้าเพิ่นก็สิยัดใส่เมมหัน ไฟบึ้มก็หันควนขึ้นยอดมันหอมหอม โอ้ย บัดไปเก็บดูกพ่อใหญ่จู่เอ้ย ให้ข่อยสั่งไว้เด้อเด้อ อย่าเชิญขี้เหล้าไปนำเด้อ สิบ่รู้จักอันใดดูกหญ้าดูกลูกไผ่ จักสิคีบของลูกไผ่จักสิคีบของหญ้าคีบไปคีบมาบัดสิเอาดูกหญ้ากับดูกไผ่สมกันจังนะ ตั้งแต่เฮียนหลังใหญ่ๆก็ยังบ่ถือกันอยู่ อันนี้สิเอาหมู่ตุข่อยไปใส่ธาตุเดียวกัน หมู่ตุข่อยสิบ่คบกันอยู่หมดคืน หมาเห่าข้ามวัดละตีหนึ่งตีสองหลวงพ่อก็บ่ได้นอนเราออกมาส่องอยู่หั่น ว่ามันหมาเห่าโจรสิมาลักตู้บริจาค มันบ่แม่น หมาบ่ได้เห่าโจร หมาเห่าพี่หลอกยากับลูกไผ่เถียงกันอ้อมศาลาอยู่ มึงเป็นหยังมึงก็เมียกู เมื่อสงกรานต์เนี่ยมัน ก็จะเอาน้ำอบน้ำหอมไปสงพระอยู่วัดสงพระแล้วก็สิไปสงธาตุ มองนี่ละมองค่อยรับบ่ได้แม่ครัว รับบ่ได้แนวใดที่ มองน้ำสีเขาจะเอาเมียไม่ไปส่งลูกเมียเขา ไม่รับบ่ได้ แม่ครัวเอ้ยเขาจะไปเยาะเย้ยเพชรสิงค่อย ไม่รับบ่ได้ ไม่รับบ่ได้ บ่ว่าของผู้ใดเด้จะไม่ชื่อมือนี้ เขาบอกว่าของผีเด้ตั้งแต่บ่ห่างบ่ใหม่เขากันลักเอาของกันอยู่ มันว่าจะเสียใจตั้งจะว่างใจคนมันจิจนใจเจ้าของ อยู่ผู้ชายมีกิ๊กผู้หญิงมีกัก ที่ไหนไม่มีกิ๊กไม่มีกักแปลว่าที่นั่นไม่มีคืนวันถูคอ เว้ากับสู้ละเว้าแซ่บเว้านัวตัวชั่วมือ เว้ากับผัวว่ามันเสียนเสียมคนพูด ตั้งยาโสธรเฮี้ยนติดกันรักเอาผัวกันได้ยัย ระวังแน่ละมูหาบันนงผือเนี่ยอสมอเดี๋ยวก็ไปประชุมเดี๋ยวก็ไปประชุม ประชุมไปประชุมมาปฏิมากันก็บอกว่าต่อนะ ข่อยย่านกันดอกว่า ก็บอกว่าโรดเริ่มมูหาบันนงผือ ผู้ใดเอาผัวข่อยข่อยขี้คอ เขาเอ้ย ไปหน้ามาคือน่านมาแต่นอกโบโหบ่นอกวันในบ้านเขาเบียกันเออมาขี่รถแม่ตอนนั้นเราตายแล้วล่ะ หาก่อยวิโรธ ให้เศร้าแล้วก็คุ้นเศร้าโลด สาธุแบมือออกแม่ข่อยบ่เอาซื่อๆคือสององค์นั่นดอก เห็นว่าข่อยบ่ดีข่อยก็มีแนวให้อยู่ดอก ลืม ต้นไม้เต็งข้ออยู่บนไหนก็ได้ เห็นเงินเช้าละตาสวดออกสวดออก โอ้ย หวดใส่นอบัตรพระยจุ๋ม ไม่อีกจักลอยเด้อข้ามันสวด พ่อแม่เอ๋ยฝากเสียงไปลอยลม ให้ช่วยพาดเอาข่าวข่าวไปหา เมียขอตายไว้สิ้นไปตามเสียนสาตาเตียงเจ็บปวดจนอ่อนแอ งลมหายใจ นอเพียวตื่นมันอาจอันอยู่วางโค ว่าโอ้น้องผล กรรมข้า บอกกูตั้งขางมานำในได้ไหม ว่าโอ้น้องผล กรรมข้าดวงอุรามอง กรรม สร้างแต่เว้นก่อแต่กรรมบ่ทำบุญหยาดน้ำยามตายเมียนเพิ่นสิยัง มือบ่ขวดน้ำสร้างจันตีนผัดยางไปเจอน้ำผู้ฟังเอ้ยบุญบ่สมฟังธรรมบ่รับศีลทานหลวง ขอสร้างคุณ พ่อจมเอ้ยขอสร้างความแต่เพียงนี้คำเพียงเสียง จง หายใจลงบ่ ทอง กะเลย มอย ละเมียง ตาย แม่นเท้าตาย สายแนน โอ้ย โอ้ ยโอ้ย โอ้ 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 เออ โอ้ โอ้ นอ และนางแพงศรีก็ได้สิ้นลมหายใจตามบรรดาสามีไป ก็มีนักกาละบัดนี้แล
เป็นจั่งใดคุณโยมเจ้า ขาวหรือดำ กรรมดีฮ้ายเป็น